เมนูที่เราจะมาทำกันวันนี้ก็คือต้มจืดค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีเนื้อหมู ผักแล้วแต่ชอบเลยนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงค่ะ เราจะทำการหั่นเนื้อหมูและผักให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จากนั้นก็จะทำการหมักเนื้อหมูต่อค่ะ ระหว่างหมักเนื้อหมูเราก็จะตั้งเตาไฟรอเลยนะคะ จากนั้นก็จะใส่โรตีและรากขึ้นฉ่ายลงไปโคเลโคเลค่ะ แล้วก็เหยาะซีอิ๊วนิดหน่อย หมดขวดแล้ว พอน้ำเริ่มเดือดแล้ว เราก็ใส่เนื้อหมูที่เราหมักและหั่นไว้ลงไปเลยค่ะ ใส่ลูกชิ้นใส่ของที่อยากกินลงไปและตามด้วยผักค่ะ แล้วก็โคเลโคเลเหมือนเราจะโคเลแรงไปหน่อยนะคะ โดนยายบ่นเลยค่ะ เกือบไม่ได้กินแล้ว หน้าตาออกมาน่ากินมากเลยค่ะ แล้วยายก็มาช่วยปรุงอีกนิดนึงด้วยนะคะ คุณยายเราก็มาชิมแล้วบอกว่าเยี่ยมมากๆ จากนั้นเราก็เอาไปกินกับน้องกันสองคนหมดเกลี้ยงเลยค่ะ
ระบบย่อยอาหารนะคะ หลังจากที่เรากินอาหารเข้าไปแล้ว ฟันจะทำการบดเคี้ยวอาหารให้เป็นชิ้นเล็กๆ เรียกว่าการย่อยเชิงกลค่ะ และร่างกายจะสร้างเอนไซม์อะไมเลสมาเพื่อช่วยย่อย เรียกว่าการย่อยเชิงเคมีค่ะ ต่อมาอาหารจะเคลื่อนที่ผ่านคอหอยและกล่องเสียง หากเราพูดคุยกันขณะกินข้าว อาจทำให้เศษอาหารตกลงไปในหลอดลม และเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ หลังจากที่อาหารเคลื่อนที่ผ่านหลอดอาหาร และถูกส่งมาที่กระเพาะอาหารนะคะ จะทำให้เอนไซม์ภายในกระเพาะอาหารทำงานได้ดีในสภาวะเป็นกรด เซลล์บางเซลล์จะหลั่งแกสตรินออกมาเพื่อไปกระตุ้นเปปซิโนเจนให้เป็นเปปซิน สารเหล่านี้จะช่วยย่อยโปรตีนในกระเพาะอาหารค่ะ และจะเคลื่อนที่เข้าสู่ลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะคะ จะมีดูโอดีนัมเป็นส่วนที่ย่อยมากที่สุด เจจูนัมเป็นส่วนที่ดูดซึมเยอะที่สุด และไอเลียมค่ะ ลำไส้เล็กเป็นส่วนที่ย่อยและดูดซึมอาหารมากกว่ากระเพาะอาหารอีกนะคะ การย่อยโปรตีนนะคะ ตับอ่อนจะสร้างเอนไซม์ทริปซิโนเจน ไมโครทริปซิโนเจน และโพคาร์บอกซีเพปทิเดสออกมา แต่เอนไซม์เหล่านี้จะยังไม่สามารถทำงานได้ ลำไส้เล็กจึงจะสร้างเอนไซม์เอนเทอโรไคเนสเพื่อมาเปลี่ยนทริปซิโนเจนให้เป็นทริปซิน เปลี่ยนไมโครทริปซิโนเจนให้เป็นไมโครทริปซิน และเปลี่ยนโพคาร์บอกซีเพปทิเดสให้เป็นคาร์บอกซีเพปทิเดส เจ้าโพนี่ก็จะมาช่วยย่อยโปรตีนให้เป็นกรดอะมิโนที่เล็กมากๆ จนลำไส้เล็กสามารถดูดซึมได้ค่ะ การย่อยคาร์โบไฮเดรตจะเริ่มจากที่อะไมเลสย่อยไกลโคเจนและเดกตินให้เป็นไดแซคคาไรด์ มอลเทสย่อยมอลโทสให้เป็นกลูโคส แลคเทสย่อยแลคโทสให้เป็นกลูโคสและกาแลคโทส ซูเครสย่อยซูโครสให้เป็นกลูโคสและฟรักโทสค่ะ การย่อยลิพิดนะคะ ตับจะสร้างน้ำดีเก็บไว้ที่ถุงน้ำดีและถูกส่งมาที่ลำไส้เล็ก น้ำดีจะไปย่อยไขมันให้แตกตัวเป็นเม็ดเล็กๆ และจะถูกย่อยต่อด้วยเอนไซม์ลิเพสที่สร้างจากตับอ่อน กลายเป็นกรดไขมันและกลีเซอรอล ส่วนกากอาหารจะถูกส่งไปที่ลำไส้ใหญ่ และลำเลียงไปที่ลำไส้ตรงเพื่อขับถ่ายค่ะ